การแปรงฟันอาจไม่เพียงพอต่อความสะอาดในช่องปาก น้ำยาบ้วนปากจึงเป็นผลิตภัณฑ์ที่ช่วยมาดูแลตรงจุดนี้ แต่ด้วยคุณสมบัติที่ช่วยฆ่าเชื้อโรค จึงทำให้หลายคนสงสัย และทดลองทำกันไปต่างๆ นานาว่า น้ำยาบ้วนปากอาจจะช่วยขจัดกลิ่นไม่พึงประสงค์ในส่วนอื่นๆของร่างกาย และมีประโยชน์อีกหลายอย่าง เรื่องนี้จะเฟกหรือแฟกต์ไปปรึกษาผู้เชี่ยวชาญกันเลยครับ
จากการที่น้ำยาบ้วนปากเนี่ยมีองค์ประกอบที่มีฤทธิ์ในการฆ่าเชื้อนะคะ ทีนี้ถ้าเราคิดว่ากลิ่นที่รักแร้เนี่ยเกิดจากการที่มีเชื้อสะสม มันก็อาจจะสามารถช่วยฆ่าเชื้อได้ แต่ว่าถามว่ามันมีประสิทธิภาพดีกว่าโรลออนที่ใช้อยู่ไหม ก็คงจะไม่น่าจะดีกว่านะคะ เนื่องจากว่าในโรลออนเนี่ยก็น่าจะมีองค์ประกอบอื่นๆที่ช่วยในการลดกลิ่น แล้วก็มีการพิสูจน์มาแล้วว่าได้ผลนะคะสำหรับน้ำยาบ้วนปากก็ยังไม่เคยมีใครพิสูจน์จริงว่ามันได้ผลจริงหรือเปล่าค่ะ
แล้วถ้านำไปเช็ดหน้ารักษาสิวล่ะ
ในเรื่องของการที่จะเอาน้ำยาบ้วนปากไปใช้เช็ดผิวหน้าในการช่วยลดการเกิดสิวหรือว่ารักษาสิวเนี่ยนะคะ ถ้ามองถึงในแง่ของการฆ่าเชื้อ ซึ่งสิวเนี่ยก็เกิดจากการติดเชื้อที่บริเวณผิวหนังนะคะ ก็อาจจะช่วยได้ แต่ก็คงมีประสิทธิภาพไม่ดีเท่ากับผลิตภัณฑ์ที่เอาไว้ใช้สำหรับรักษาสิวโดยตรงนะคะ แล้วนอกจากนั้นถ้าเกิดว่าเป็นน้ำยาบ้วนปากที่มีแอลกอฮอล์เป็นส่วนประกอบเนี่ย การที่เราใช้แอลกอฮอล์เช็ดที่ผิวหน้าทุกวันเช้าเย็นเนี่ยมันอาจจะส่งผลเสียต่อผิวทำให้ผิวแห้งหรืออะไรเงี้ย มากกว่าการที่เราจะไปใช้ผลิตภัณฑ์ที่บำรุงผิวที่แท้จริงนะคะ
แล้วอย่างนี้เราควรจะใช้น้ำยาบ้วนปากกับส่วนอื่นๆอยู่ไหมครับ
น้ำยาบ้วนปากเนี่ย ถูกพัฒนาขึ้นมานะคะ แล้วก็มีการทดลองว่ามีได้ประสิทธิภาพในการที่จะช่วยกำจัดเชื้อในช่องปากนะคะ แต่ว่าก็ไม่ได้มีการทดลองอื่นๆที่บ่งบอกว่ามันจะมีประสิทธิภาพในการช่วยกำจัดเชื้อในบริเวณอื่น เช่นรักแร้หรือ กำจัดเชื้อในโถสุขภัณฑ์อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็มันไม่ได้มีใครที่ทำการทดลองพิสูจน์ว่ามันได้ผลดีจริงนะคะ ก็เพราะฉะนั้นถ้าจะต้องการฆ่าเชื้อในที่อื่นๆ ก็น่าจะเลือกใช้ผลิตภัณฑ์ที่พัฒนาขึ้นมาให้เหมาะสมกับการจะฆ่าเชื้อในบริเวณนั้นๆมากกว่าค่ะ
สรุปแล้วว่า
สรุปว่าน้ำยาบ้วนปากสามารถมีประโยชน์นำไปใช้ฆ่าเชื้อกับสิ่งต่างๆได้อย่างมีประสิทธิภาพจริงหรือเปล่า เรื่องนี้ เฟกค่ะ
Oh no.